ล่าสมบัติอะไรอ่ะ อยู่ก็บอกว่าชวนไปล่าสมบัติกัน เฮ้ยยิงหมาได้เปล่าวะ
ได้ยิงได้หมดแล้วได้อาหาร
จริงว่าเนื้อหมาเลยนะ
ก็ได้เนื้อไงก็ได้มีนมา
โฉดเกิน
ตอนนี้ก็ทำ quest ทำอาหารอยู่
โอ้ <laughs> เชื่อเลยนะ
แชร์แป๊บกดแชร์แป๊บ
ชอบไปเนี่ยเสียงไอ้ตัวเล็กอะ ใครเป็นคนพากย์เสียงวะน่ารักชิบหาย
ปั๊มวิวให้กับตัวเอง
โอ้
แชร์ลงเฟซกัน
ไม่รู้ว่าตอนนี้มือกูกด spacebar คลิกซ้ายคลิกขวารัวแล้ว
Test 1 2 3
ตอนนี้มือกูกด spacebar คลิกซ้ายคลิกขวา
โอ้สีม่วง
Test 1 2 3ได้อยู่มั้ง ได้แหละ เสียงไม่น่าจะเบาไป
มันน่าจะมีทำฟาร์มนะที่จะซื้อวัตถุดิบ
อ้าวบักเฉย
เอ้ยฝนตกด้วย เอากับมันสิ ดับแน่นอน
หอมจัง
บอกให้อะไร เจอเอ้ย กด เมาส์กลางปึ้มเปิดสแตนเอ้ยเปิดเขาเรียกอะไรนะของ Assassin's Creed อะ
ฮาคิฮาคิ
ปึ๊บ มีอะไรอยู่ในนี้มีอะไรอยู่ แวกนี้มันจะต้องมีของอย่าง
ไหนเปิดตัวละครก็บอกแล้วนะเราจะไปดู
ไป ได้เลย โหกูมองอะไรเจอเนี้ยในเนี้ย
แต่ให้รู้คือแพ็คแรกไอ้ของงานน่ะทำร้ายจิตใจกูมาก นั่นแหละ
โอ้ย จาม เอาแล้ว แชร์แล้ว
ตอนเช้าดู
เฮ้ยมันให้เราหาอะไรอ่ะไอ้ quest นี้ยากแล้วนะ
ไหนเดี๋ยวนี้กูอาจจะผ่านมาแล้ว
ไอ้ quest ตามล่าสมบัติอ่ะหอยตาหอย ผ้าปิดตา อ้าว
โอเค
อ๋อที่มันบอกว่าสมผัสลับแล้วตอนนี้
ให้ไปไหนนะ
quest มันบอกว่าอะไรอะต้องหาโปรว
อ่า ไปกิวอ๋อไปกิวนักผจญภัยเพื่อสามข้อมูลนี่หว่าแล้วก็เดินมาตรงนี้ทำไมวะ
ให้ไปไหนวะ กด V มั้ง
นั่นแหละ quest เดียวกันแหละมึงต้องอยู่ในเมืองสองรอบอะแล้วออกนอกเมือง
อ้าว อ้าว
อ๋อ แล้วคือมันบั๊กอะไรนะหลอนเลยขอร้องละ please
มักอะไรวะ
ออกเถอะเดี๋ยวเราจะไปยืนให้ดี โอ้ยน่ากลัว
AWD เดินหน้าถอยหลัง กดชิปวิ่ง spacebar กระโดด คลิกซ้ายหลบ ไม่คลิกขวาดิ คลิกซ้ายเพื่อโจมตีเขาว่างั้น เฮ้ยชอบชอบ
เป้าได้เหรอ
กด F
อ้าว นี่มันร้ายมันแอบดึงข้อมูลไปแล้ว
กด M
ข้อมูลลับ
โอ้แมป
บางอาจ
โอ้มัน
เอ๊ะไปใส่วะ
งอกไวจังวะ
ไปใส่วะ
ทำไมมันเงยหน้าขึ้นแบบช้ามากเลยไม่ชอบเลยอะแต่แบบเงยแบบหมุนข้างไวมากอะ
ไม่ไง Permission song
มันไม่เก่งนี่มันไม่
進めなそうだな。
ค่อยได้ใช้ skill play เท่าไหร่นะ
登っていく。
นิดหนึ่ง
登るにはスタミナを使う。回復には時間が必要だ。
ไปตีบอสยัง
じゃあ、
ตัวอะไรอ่ะ
ルートを決めたら出発だ。
บอส map อะ
อืมวอลแมปคืออะไร
目指すは
ตาม map อะบอสไอ
七天神像。
ตัว
この世界にいる七柱の神のうち、どれを
น้ำแข็งอะ ดอกไม้น้ำแข็งอะ
นักบอสเหรอ
探してるんだ？
มึงตี
มีหลายท่าเลยพี่เหรอ
น้ำแข็งธาตุเดียวเลยอะ
ตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวเปิดให้ดูใน stream
ไม่แคปมาได้ไหมเราไม่อยากเข้าดู stream เยอะแยะ
เอ่อ
เด็กกูหาย
นะ หามุมก่อน อยู่ข้างชายหาดอะสักประมาณ ไม่แน่ใจนะมีสองมุมอะที่กูจำได้น่าจะมุมนี้
ท่าเรืออยู่ตรงไหนวะ
เรือ งูเลยวะ แวะใส่ artifact หน่อยไม่ได้ใส่เลย เดี๋ยวก่อน
ให้ทำอะไรต่อนี่
อันนั้น
ปีนเหรอ เฮ้ย สุดยอดไปเลย quest สำเร็จแล้วเขาว่างั้น สำเร็จอะไรเนาะเพิ่งเวลหนึ่ง
ตู้การันตีตัวนี้ไม่อยากได้ มันเป็นตัวผู้ตัวเมียวะ
มันเงย ทำไมมันเงยขึ้นเงยลงแบบ
อ๋อจมน้ำไอ้เหี้ย แอะจมน้ำตาย
เออไม่ชอบการเงยของเกมนี้เลยมันเงยได้ต่ำมากอะแต่มันหมุนซ้ายขวาเร็วเกินอะไม่ชอบเลยว่ะ
มันปรับได้ไหม
ปรับไม่ได้ปรับให้ช้าช้าเร็วได้อย่างเดียว ไม่ไม่ไม่ไง คืออะไร
เฮ้ยน้ำแข็ง
อาหารกิน
เต้ฉันกดหญ้าอยู่ดีอยู่ดีดอกไม้น้ำแข็งก็มา
ให้ไปไหนมาเนี่ย
อ้าวตกน้ำแตกเลย
มิ้น
ไม่น่ารอด ไม่น่ารอด อย่าข้ามน้ำเลยนะไม่นะอย่าหาทำ
จมน้ำอ่ะ
cutscene
จมน้ำอ่ะพี่
ว่ายครึ่งทางแล้วจุกหายเลย
cutscene แล้ว
ต้องไอ้นี่ต้องมีอาหารอะไรกินเพิ่ม stamina
あれが七天神像だぞ。
ถึงแล้วจะถึงแล้วถึงแล้ว อาหารกูมีทุกอย่างในโลกอะตอนนี้
นั่นคือ
เอาเกี่ยวนะ
ชื่อเมืองอะไรเซเว่น เตด
神をかたどった7つの弦、お前の探してるのがこの風の神かどうかは知らないけど、
รูปปั้น เอาอะไรวะ เธอตามหา เทพแห่งลมใช่หรือไม่
風神の領地に連れてきたのにはちゃんとした理由があるんだぞ。
เอ้ยจะถึงฝั่งแล้วจมเอือ
แล้วเจ้าเป็นใคร
วอก็ได้ ไม่
คนแปลกหน้าผู้มากับสายลม
ほら、
โอ้ย
言葉は歌となり風と共に流れるだろう。
อ้าว ชอบเสียง
その中にきっとお兄さんの情報があると思うんだ。
โต้นี้ใครกดโต้นี้ก็กดเลยนะกูไม่กด
もちろん神が答えてくれるかはやってみないとわ
กดตัวไหน
อ๋ออีเหี้ยขาถึงฝั่งไอ้สัตว์
からないけどな。よし、急ごう。
แตก
อิสกอ
หายละต้องกลับ มันเป็นธาตุลมอ่ะมันเป็นตัวนักกวีธาตุลมอ่ะไม่อยากได้
ถามว่ามันอยากได้เองหรือเปล่า
そのまま泳げるぞ。
เอ้ยไปดูไลฟ์ของไอ้พิกเลตมันได้นะเว้ย
ไอสัตว์6แพ็คอะ กูดูตั้งแต่9 โมงจนถึง6 โมงเย็นน่ะของไอ้ก้า ระหว่างทำงานน่ะนั่งดูตลอดอะ ไม่ได้ดูเพราะก้านะดูตาเอกแม่งสะบด
แล้วเป็นไง
สนุกดี
เออกูจะข้ามน้ำไงเนี่ย
ฮ่าฮ่านี่คืออะไร
เราไปไหน
ไม่ได้เว้ย
โอ้โห
โอเค
ฟิงฟิงฟิง
กองทัพอัศวินเพื่อรับคำแนะนำ
เฮ้ยกบสีทอง กบสีทอง
teleport เปิดแล้ว จ้ะ เลเวลแฟรงค์ผจญภัยเลเวล 2กด spacebar เป็นการกดคุย
どうだ？この世界の人が力を得るには、
skip
お前みたいに簡単じゃないんだぞ。
คนบนโลกนี้หาก
เต้มันแจกอันนี้เหรอเต้ไอ้เต้
อยากจะได้รับพลังมันเป็น
มันแจกไอ้กด10สุ่ม10 ตัวไม่ใช่เหรอ
ไปไม่ได้เลยง่ายแบบในนี้ผิดปกติซะจริง
จากอะไรนะ
กดสุ่ม10ตัวไม่ใช่เหรอไอ้เนี่ยแต้มอ่ะ
ที่แท้คือ
うん。
ไปกดดิ
だってお前は、
ใช่
กดยัง
ここから西へ行くと、
ยัง
เฮ้ยกดดิจะดู
自由の都、
โอ้เอาเลยเหรอ
モンドは心臓から
เออไหน
それと、
นี่จะดู stream เลยนะ
よし、この世界。
มาละมาละมา
ไอ้หวดเลยเนี่ยดูตีมอยู่เนี่ยหวดเลย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้เหี้ย
ต้องมาแล้วต้องมาแล้วกด E เพื่อใช้ธาตุ
กลุ่มเกมที่กูใน
ขอ
YouTube แม่งมีเป็น10เลยสัตว์ขึ้นไม่เต็มเลยของมึงวะเนี่ย
วิ วิคูดาวคูดาว
เอ้ไหนวะหาไม่เจอ
หน้าโดลิก
คูดาว คูดาวนี่ไงตกน้ำไปดิระเหยระเหย
นี่นี่นี่จะเปิดตัวนี้นะครับ
นี่ไง
ตัวนี้การันตีกูได้แล้วตัวเนี้ยมันการันตีสัตว์
เอาไปเถอะ
เฉ ชอชอเชย
มันได้อาวุธอย่างอื่นไงเอาไปย่อยใช้
ย่ากด E ค้างเพื่อชาร์จพลังกด E ค้าง กด Q เพื่อใช้ท่าไม้ตายเอาแล้วหมุน
ขาดได้ธาตุเลย
これは
หมุนหมุนหมุน
七天神像にもらった風元素の力だ。
แล้วก็เป็นน้องนางวะ
ไปไหนต่อ
มึงไม่ต้องดูหรอกเต้มันโอกาส5ดาวมันไม่มีหรอก
おいらもこんなかっこいい戦い方ができたらな。
ไม่มีจริงหรอก
อีกรอบอีกรอบ
พระตีนด้วย
กด ESC เพื่อดูเมนู
เฮ้ยทำไมสีม่วงอ่ะ
มันสีม่วงอยู่แล้ว
ห้า
นี่ไงมีเพื่อนแอดมาแล้วเวล 14เลยเหรอนิวตารีบจังอะ
หก เจ็ด แปด เก้า10เอ้ยมีคนเกลียวกับกูอ่ะ
เฮ้ยตัวน้ำแข็งโง่โดไม่เอาตัวนี้ได้ไหมอ่ะ
ตัวนี้น้ำแข็งแค่ไหนเรา
ใช่นายยังดูไหมเราไม่ได้เราเปิดครั้งสองไปแล้วช้า
เหรอ
เฮ้ยอีเมลมารับของไอ้นี่ยังไงอะของเซิร์ฟอะหรือว่ามันยังไม่ได้วะเฮ้ยนี่ไงประกาศไม่ใช่อันนี้ประกาศนี่หว่า
ไม่รู้อ่ะ
หมดแล้ว
หนึ่ง สองสามสี่
กิจกรรม ล็อกอิน
เจ็ดเฮ้ยทำไมเท่งอ่ะน้ำแข็ง สี่ดาว
ตัวน้ำแข็งตัวน้ำแข็ง
จดหมายนี่แหละ ไอ้จดหมายนี่ใช่ไหมเกลือเนี่ย
ใช่นั่นแหละกองเกลือ
นี่ไงใช่ไหมเนี่ย
เอาตัวไหนออกดีนะน้ำแข็ง
เฮ้ยได้ปีกใหม่ด้วย
นี่ออก นี่ น้ำแข็งนี่ใส่แทน
กูแนะนำถ้าเป็นสายดนตรีมึงเอาไฟสองแล้วอย่างอื่นที่อะไรก็ได้น้ำแข็งก็ได้ ตัวเอกมันธาตุลมอยู่แล้วเนี่ยถ้ามึงยังไม่เปลี่ยนธาตุอ่ะ
เออ ตัวนี้ skill เป็นไง
นี่นกพยา
กด C เพื่อไปที่หน้าต่างตัวละคร
อ๋อ
ข้อมูลเฉพาะ อ๋อในเรื่องเนี่ยผ่านถึง VC V สั้น
อ๋อในวงนี้จะติดน้ำแข็งเหรอเออดีเว้ย
แล้วยังไงต่อ มันให้ทำอะไรวะ
ถูกกูแค่เก็บ
กด Alternate จะเป็นการกดคลิกลูกศร
ดอกไม้เองจะออกมาต้อนรับทำไม
โอเค ก็ทำแล้วไหมล่ะ ทำแล้ว
ใส่อาวุธก่อนใส่อาวุธ
กด C เปิดหน้าตัวละครให้เปิดอะไรเยอะแยะล่ะ เพิ่มเลเวล เพิ่มไปเวลหนึ่งไป เอา เพิ่มเวลเดียวเนี่ย มาเวล5เนี่ยวะ อ่ะ จะให้เพิ่มเต็มเลยหรือไง ไม่เอา
แต่
พอแล้ว ไปนู่น ทำ quest ต่อ
ไม่ได้สีม่วงเลยอะ
เฮ้ย เท่ไปเลยอ่ะ
เศร้า
ทำไมทีกูเหลือ3 คนวะ
อุ้ยอุ้ยติดอะไรวะ ติดอะไรวะ เฮ้ย กล่องมาอยู่ข้างหลังได้ยังไงล่ะ
ถ้าตัวไหนที่ออกสำรวจคือออก
เดี๋ยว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 
なんだあれ。
โอ้นั่นมันอะไรน่ะ มังกรไง
なんかでっかいやつが空を飛んでるぞ。
บ่เห็นติ โตบักใหญ่เนี่ย
เฮ้ยห
森の奥に行ったみたいだ。
น้ามังกรมาแล้วอ่ะได้เลย
ได้
気をつけて進もう。
ดูวิ่งผ่านก่อนตัวแรกอะ
เฮ้ย อันนี้อะไรอ้าว
รอแอลเปิดตัวเนี่ย
เก็บไม่ได้เหรอ ได้ทั้งสองแพ็คก่อน มันมีแพ็คเดียวเองอะรู้สึกแบบไม่ค่อยอยากเปิดเท่าไหร่แพ็คเดียว
แป๊บเดียวแล้วก็ใช้ไอ้นี่ไงเพจอะกิ้มกิ้มมันแจกให้1,600
เฮ้ย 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 มันมีมอนตรงนี้อย่าพึ่งแล้วกันนะ quest ก่อนแล้วกัน
กูไม่ใช้หรอกไอ้เหี้ยเพชรอะ กับไอ้เนี่ยกูเชื่อว่า
เฮ้ย หรือบวกได้วะ
ที่มึงกดแบบมันเป็นเพชรธรรมดา
อาจารย์โอ้โห
ถ้าเปรียบเทียบในเกม
นี่ไง นี่ไง
คือมันเป็นตัวธรรมดาเว้ย
ปึ๊บ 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 ปึ๊บ
เออใช่
อย่า ชาร์จไปดี ชาร์จไปดี กระโดด กระโดด กระโดดเตะไม่ได้วะ นี่แน่ ไม่ถึงแล้ว quest วันนี้บอกเลย เดินเล่นอยู่
แค่สีที่มันมีหมัด
เออ
รอ
โอ้ยไม่ชอบการเงยมันเลยวะ จะถึงไหมเนี่ย เดี๋ยวเนื้อเรื่องไปซะหน่อยแล้วกันวันนี้ จะได้แบบ ชิคๆไป
เกา
ไม่ชอบหน้าต่าง มันซูมเข้าซูมออกไงวะเนี่ย ไม่ได้เหรอ อ่ะ กดอะไรวะเนี่ย cutscene เหรอ cutscene ว่ะ skip cutscene ไม่ได้ด้วย เมนูตาเวล14แล้วว่ะ
นั่นน่ะดิ
お、見ろよあれ。
ร้ายร้ายกล้า
เฮ้ย นั่นมันมังกร
คนมา
ตัวอย่างใหญ่
怖がらないで。安心して。僕は帰ってきたよ。
あいつ、ドラゴンと話してる？
จะเป็นพริกนรกที่ห่ามันมีรสชาติเผ็ดมาก
あ、誰？
อ่ะเปิดอาวุธต่อปะ
ก็เข้าเข้าใหม่
ดูไหมจะดูไหม
เปิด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  ไหนชื่อ คนดูสองคนไง
危なかった。
ไปม่วงอีกแล้วอ่ะไอ้เหี้ยเกลือจัด
吹き飛ばされるところだった。お前の
ไม่มี
คือ
髪を掴んでおいて助かったぜ。
ทองเลยดวงชะตากูนี่มันจะเกลือเกินไปละ
ดูไม่ได้อะเต้คือ
ดีที่ไม่ถูกเจ้ามังกรนี่อะไรมันเห็นแล้วเมื่อกี้
さっきは何があったんだ？
เออ
食われるかと思ったぞ。
มึงกดไปกูก็ไม่เห็นอยู่ดีอ่ะ
絶対
คือ
あのドラゴンと話してたやつが関係してるよな。
มันรีเลย
คุยกับประกรณ์
อ่ะ
普通じゃない
ไหนบอก
นี่ไม่
よな。
ไหน
ปกติแล้ว
なん
มันกลายเป็นตัวละครได้อะเปิดอาวุธทำไมมันได้เป็นตัวละครอ่ะ
だあの石、赤く。近く、気をつけろ。
ธาตุน้ำด้วยอ้าวไอสัตว์ไปหาเซ็ตคอมโบละกู
嫌な感じがする。
เนี่ยกูโดน
เออ
spoil แน่ไอ้เหี้ยมันเปิดหายกูรู้ว่ามันได้อะไรเนี่ย
こんな石危ないってことだけはわかるな。
เฮ้ย
とりあえ
ดาบธาตุน้ำเดี๋ยวไปดูดิ
ず、よし。
เฮ้ย
ถ้าไม่มีเน็ตมันเล่นได้ไหมเกมเนี้ย
ติดดาวป่ะ เกมเน็ต
ต้อง login ดิ
ต้อง login
จบละ
เปิดไปเถอะเนี่ยไปแลกเอาเดี๋ยวมันจะหมดเอาเนี่ย
เอาอะไรไปแลกวะ
ก็ที่มึงเปิดอ่ะเอาเหรียญที่เปิดไปแลก
แลกอะไรแลกขนาด
นี่ไงดูใน นี่กูอะ
โอ้ย cutscene ทุกๆ19เลยได้ไงเนี่ย
โออยู่
เฮ้ยใครวะ
ไม่รู้ว่ามันหมดเมื่อไหร่อ่ะ
มาแล้ว วิ่งมาแล้ว พระเจ้า
แลกไหนอะหาไม่เจอไหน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 
ในร้านค้าแล้วก็แพลตินัมแล้วก็แลกเปลี่ยนอ่ะ
風神のご加護があらんこと。
ตาดัตอ่ะ
เฮ้ย
私はセピロス騎士団の偵察騎士。
เฮ้ย กูเล่นอยู่เลย
เอมเบอร์
あんた、モンドの人じゃない。
ดูซิหน้าตัวอะไรนะ
落ち着いて。怪しい人はみんなそう言うわ。
ตั้งค่าตัวละคร
ตาแล้วก็แพลตินัม
ここら辺の地域じゃ珍しい名前。
แบบพิมพ์ด้วน
それから、その、マスコットは何なの？
แซลมอนเนี่ยนะ
เป็นอาหารฉุกเฉิน <laughs> เป็นอาหารฉุกเฉิน
全然違う。マスコット以下じゃないか。
<laughs>
คุณเงินไม่พอ
เฮ้ย
とにかく旅人よ、近頃。そうだ。え、
เฮ้ยมันลดราคาพี่
ดูมันแย่กว่า
任務があって城。
คุณไปต้องซื้อเปล่าวะมันลดราคา
もちろん任務も、それに怪しいものを放っておくわけにもいかないからね。
นั่นมันไม่สามารถไป ไม่ใช่ไม่ใช่
คืออะไรไอเมดพวกเนี้ยมันคืออะไรกูยังไม่รู้เลยเต้
อะ
ไอเมดเนี่ยที่มันซื้อสองอันอะซ้ายขวาคืออะไร
ごめん。優秀な騎士にあるまじ謝るよ。
มันคือฝั่งสีออกม่วงๆอ่ะมันคือเม็ดที่เอาไปสุ่มที่อาวุธอ่ะ
ぎこちな騎士団ガイドで偵察騎士
และอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งตัว
参
สุ่มตัวละคร
上。
แต่กูเอาไปสุ่มอาวุธแต่กูได้ตัวละคร
อ๋อ เป็นหนึ่งนะ
อ้าวกดเลข2อ๋อสลับตัวกด R เพื่อเข้าโหมด แล้วก็
เฮ้ย
จึ้ง
อย่างนี้ปั๊บกูก็กด E ปั้ง
กด R อีกครั้งเพื่อออก
ねえ、得体の知らない旅人さん、
แล้วศัตรูก็จะอยู่ในวงติดน้ำแข็งเสร็จก็ตีมันก็จะติดแข็งรัวๆจึ๊ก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 
何しにモンドへ？こいつは
สบาย
遠い遠い旅の途中で
ไปลองคอมโบหน่อย
มีความรู้สึกว่าหน้าจอมัน
兄と離れ離れになってな。オイラはこいつと一緒に
แคบไปอ่ะมันทำไงให้มันไกลกว่าเดิมบ้างวะ
その兄を探してるんだ。
อ๋อลูก
へえ、
เมาส์โอเครู้ละ
家族を探してるのね。うん。そう
ก็มีห้า
だ、今請け負ってる任務が片付いたら
ใช่แต่เรา
城内にお知らせを。
มีของแล้ววะ
そういえば任務って
อาวุธกับ
นี
何なんだ？
ตัวละครดีอ่ะ
่
ให้ไปไหนเนี่ย
簡単よ。
กด C เพื่อเปิดหน้าตัวละคร
見ればわか
Artifact
เฮ้ยร้านค้าแปลกๆได้ถอดได้
Artifact มันใส่แล้วใส่เลยปะมันถอดได้ปะ โอเค
อะไรอ่ะ150 บาททอนแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเอง ไม่เรา
ข้อมูลจำเพาะเสียงภาค เสียงนี้แหละ ไป
เฮ้ยได้2,700กีตันนั่นน่ะดิ
โอ้ยมันเหนื่อยง่ายยังวะ โอ้กล่องนี้มัน ยิงแล้ว เอ้ยเดี๋ยวนะต้านทานเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนชาร์จ เฮ้ยชิบหายแล้ว ทำไมมันแข็งแกร่งทำไมมันแข็งแกร่งจัง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเลือดลดเลือดลดเลือดลด ไม่ไง
อ๋อมันในออร่านี้ใครที่เข้ามาในออร่าจะติดธาตุ อาวุธจะเคลือบธาตุน้ำแข็งเลยนี่ ชื่นใจ
อ้าวไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะทำไมมันไม่ได้อ่ะ
ลอง
ลองกด E สิ มันทำอะไรอ่ะแค่นี้เหรอ โอเคไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้ เฮ้ย ใช้ไฟได้นี่หว่าเยี่ยมไปเลย
ได้วะ
เออเผาไม้ว่ะ เฮ้ยมันเลือดเจนี่มันเยอะจังอ๋อ1,200 เหมือนกันนะ
อ๋อได้อยู่ ธาตุน้ำแข็งฟ้าวเลยเดี๋ยว
ที่จะธาตุลมเบา
โอ้เข้าเมืองแล้วเดี๋ยว มันให้เดินไปทำ quest นี่หว่า
ธาตุลมเอาไว้ขยายธาตุ
เฮ้ยเรื่องอาหารได้
นู่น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 เปิด map เปิด map ก่อน
กราวครับกราว
あ、
จุด teleport
ヒルチャール。
อ๋อนั่นมัน
逃がさないで。
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ชาร์จก่อนเลยหนึ่ง จึง จึง
最近
จึงเรียบร้อย
荒野の化け物が城に近づいてきてるの。今回の任務はその巣の掃除よ。
แตก โอ้ เว้ย
ウサギ伯爵
ไปเลย
出撃。
เลยช่วยหน่อย
เฮ้ย
โอ้ย
มัน
โอ้ยโอ้ย
กระโดด
ต่อเนื่อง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  เออ นี่นั่นมัน sniper นี่มัน sniper เหรอฮะ แตก นั่นมันจะ cutscene ทุกๆ
楽勝だ。でもあんたも戦えるなんて思う。支援ありがとう。ねえ、戦ってどう思った？
50 เมตรไม่ได้นะ คือจะไป cutscene ทุกๆ50 เมตรไม่ไหวแล้วนะ
なんでこういう。
そう、でも最近風魔 竜が頻繁、暴風が発生するたびに怪我人も多数。
skip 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 รัวๆ
กินกูไม่ได้
だからこいつらの。
そう、
นี่ไงก็กด spacebar รัวๆนี่
さあ私。
ไม่อ่าน เย้เปิดกล่องกันดีกว่าวู้ฮู้
แบบว่า
ได้อะไรเนี่ย
คือเกิดขึ้น
เฮ้ยเนื้อว่ะ
ที่
เฮ้ย
นะกำลังเล่นเกมอยู่
ให้ไปไหนต่อเนี่ย เดินทางไปยังเฮ้ยตรงนี้มัน
ถ้าเราน้องไม่รู้อ่ะ
โอ้ยน้ำมูกไหลอีกแล้ว
แย่นะ คือแย่ง
せ、ちょ。
น้องซื้อมาเท่าไหร่ เปิด
เกมมันช่างชิลซะเหลือเกิน ชิลจนง่วง
なんだあれ。
เฮ้ยนั่นมันนักผจญภัยอย่างนั้นเหรอ นักผจญเพลิง ไม่ใช่
者協会の
สวัสดีนักผจญเพลิง
ลาก่อน
ことよ。
คุย
次は何作ろうかしら。ん？
ทำอะไรดีนะพวก
君たちも冒険者なの？
เธอเองก็เป็นนักผจญภัยแถวนี้เหมือนกันเหรอ
通りすがりの旅人だよ。
ผ่านพาเราทำอาหารกันเหรอโอ้ทางผู้เชี่ยวชาญน่าจะชีวิตรอด
旅人さん、私はリン。腹が減っては。
ピクニック。オイラの仲間も料理が得意だぞ。
ตัวเองไม่เป็นได้นะ นักผจญภัย
ถูกต้องฉันชอบทำอาหารเหมือน
そうだろ？
おお、こうやってキノコと肉が桶に入っているから、それで
กัน ฉันใส่เห็ดกับเนื้อเข้าไปในหม้อลองทำชิคเก้น
鶏肉と野生キノコの串焼きを作っ。
ลองทำอ้าว เดี๋ยวไปตี NPC ทำไมล่ะ ชิคเก้นมัชรูม เริ่มปรุง อ้าวแตก ไหม้ปะเนี่ย ชิง เอ้ยสมบูรณ์แบบ
ก็ นี่แหละ
ชิง
เขาคงจะวางข้าง
อ่ะหมดแล้วมัดรูมหมด
冒険者協会のサバイバル。
ต่อตังค์ด้วยเหรอ
では、うん、もうできたの？
ごくり。
ซื้อที่ไหนอ่ะ
うん。
Shopee เหรอ
塩か、私の荷物、君の腕なら。それから大丈夫よ。野外。
うんうん。
ขอบคุณ